นักเรียนเคารพ สวัสดีครับคุณครู วันนี้หนูผมเรียนแล้วครับ สมุดดินสอพร้อมครับ วันนี้หนูตั้งใจเรียนครับแต่นักข้างคนรู้ใจเรียนยังไงก็เกรดสี่ครับเหลือแต่สุดคูณแหละครับแม่12ยังท่องไม่ได้
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ พบกับ Teacher Pook นางสาวสุขุมานศรีบุญรอด รับหน้าที่เป็นผู้สอนวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ สำหรับนักเรียนคนใดที่ยังไม่มีหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ นักเรียนสามารถสแกน QR Code ที่อยู่ตรงด้านหน้านี้ เพื่อเข้าไปรับกิจกรรมต่างๆ ที่อยู่ในหนังสือแบบฝึกหัดได้เลยค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 เรื่องการคูณ สวัสดีค่ะนักเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 เรื่องการคูณ เราเรียนด้วยกันทั้งหมด 3 หัวข้อนะคะ และวันนี้เราก็ยังคงอยู่ในหัวข้อการคูณค่ะ หัวข้อที่ 1 การคูณ เมื่อนักเรียนเรียนจบแล้วนักเรียนจะสามารถประมาณผลลัพธ์การคูณ จากสถานการณ์ต่างๆ อย่างสมเหตุสมผล และหาค่าของตัวไม่ทราบค่า ในประโยคสัญลักษณ์แสดงการคูณของจำนวนหลายหลัก 2 จำนวนที่มีผลคูณไม่เกิน 6 หลักได้ค่ะ หัวข้อที่ 1 การคูณ ทบทวนความรู้ จากครั้งที่แล้วที่เราได้เรียนกันไปนะคะ teacher จะมาสรุปการคูณจำนวน 1 หลักด้วยจำนวนหลายหลักอีกครั้งหนึ่งค่ะ การคูณจำนวนที่มี 1 หลักกับจำนวนที่มากกว่า 4 หลักทำได้โดยการหาจำนวนที่มี 1 หลักมาคูณกับจำนวนที่มากกว่า 4 หลัก โดยคูณจำนวนหลักหน่วยของตัวตั้งก่อนนะคะ แล้วจึงคูณจำนวนในหลักถัดไปทางซ้ายมือของตัวตั้งตามลำดับ แบบที่นักเรียนทำส่ง teacher มาถูกต้องแล้วค่ะ และสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนการคูณจำนวนที่มีตัวคูณ 2 หลักและ 3 หลักที่มีผลคูณไม่เกิน 6 หลักค่ะ ไปดูกันว่าการคูณจำนวนที่มีตัวคูณ 2 หลักและ 3 หลักนี้มีวิธีการอย่างไรค่ะ นักเรียนเห็นรูปที่อยู่ด้านหน้านักเรียนไหมคะ นักเรียนรู้จักไหมเอ่ยว่าคืออะไร บางคนก็อาจจะเคยได้กินแล้วใช่ไหมคะ รูปที่อยู่ตรงหน้านี้คือเชอรี่นั่นเองนะคะ เชอรี่นี้ในกล่องนี้มีอยู่ทั้งหมด 155 ผล มาช่วยกันหาคำตอบเลยว่า โจทย์ต้องการหาอะไรนะคะ ฉันมีเชอรี่ 31 กล่อง กล่องละ 155 ผล ฉันมีเชอรี่ทั้งหมดกี่ผล เอ๊ะ ถ้าเป็นแบบนี้เราจะต้องทำอย่างไรคะนักเรียน บวกลบคูณหารทำอะไรดีคะ คูณนั่นเอง ดังนั้นเราก็เขียนรูปประโยคสัญลักษณ์ออกมาเลยค่ะ 31 กล่องใช่ไหมคะ ก็เป็น 31 คูณ กล่องละ 155 ผล ก็นำ 155 มาคูณนะคะ ดังนั้น 31 คูณ 155 จะได้เท่าไหร่ teacher เขียนรูปประโยคสัญลักษณ์ออกมาแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือขั้นตอนการหาคำตอบ เอ๊ะ 31 คูณ 155 ถ้าเรายังทำไม่เป็นเราก็แยกออกมาแบบนี้ได้ค่ะ 31 ก็คืออะไรคะ 30 บวก 1 ใช่ไหมคะ ถึงได้ 31 teacher ก็เขียนมาแบบนี้เลย 30 บวก 1 จากนั้นค่อยมาคูณ 155 เราก็จับคูณทีละตัวเลย เอา 30 มาคูณกับ 155 และ 1 ก็ไปคูณ 155 ได้คำตอบแล้วค่อยนำมารวมกันหรือนำมาบวกกัน แบบนี้ก็ได้ค่ะ วิธีการก็เหมือนเดิมเลย 30 คูณ 155 นักเรียนสามารถทำได้แล้วใช่ไหมคะ จำเทคนิคที่ teacher เคยสอนได้ไหม ถ้าเจอแบบนี้เราก็เอา 0 ออกไว้ก่อนใช่ไหม จากนั้นนำ 3 ไปคูณ 155 การคูณจำนวนที่มีหลักเดียวกับจำนวนหลายหลักเราก็ทำได้แล้ว เราก็คูณตามปกติเลย แล้วค่อยใส่0ที่หลังใช่ไหมคะ ส่วน 1 คูณ 155 นักเรียนทำได้อยู่แล้วแหละ เพราะว่า 1 คูณอะไรก็จะได้ตัวนั้นนะคะ ดังนั้นเราก็หาด้วยความรวดเร็วเลยนะคะ เราก็จะได้คำตอบออกมาเท่ากับ 4,650 ก็คือคำตอบของ 30 คูณ 155 นะคะ จากนั้นบวก 155 ก็คือคำตอบที่ได้จากการคูณระหว่าง 1 กับ 155 นั่นเอง พอเราได้มาแบบนี้ก็จับนำมาบวกกันหรือรวมกันเลย ก็ได้คำตอบออกมาเป็น 4,805 นั่นเอง ซึ่งก็เป็นคำตอบว่าเชอรี่ทั้งหมดนั้นมี 4,805 ผลค่ะ แล้วถ้าเราจะแสดงวิธีคิดโดยการตั้งคูณจะทำอย่างไร teacher ก็มีคำตอบให้นะคะว่าจะต้องนำตัวตั้งคูณตัวคูณ ตัวตั้งก็จะต้องเป็นตัวมากคูณตัวคูณที่เป็นตัวน้อย เอ๊ะแสดงอย่างไรล่ะ teacher พูดเฉยๆนักเรียนก็อาจจะไม่เข้าใจนะคะ งั้นเราไปดูวิธีการกันเลยค่ะ วิธีการนะคะจากโจทย์ข้อที่แล้วนะ 31 คูณ 155 นะคะ นักเรียนก็แสดงวิธีทำได้ดังนี้ค่ะ teacher บอกเสมอนะคะว่าให้นำตัวตั้งคือจำนวนที่มีค่ามากนะคะ จำนวนที่มีค่ามากในที่นี้ก็คือ 155 นั่นเองนำ155 เป็นตัวตั้งนะคะ คูณด้วย 31 นะคะ เวลาคูณนักเรียนก็ค่อยๆคูณโดยคูณจากหลักหน่วยก่อนนะคะ 31 หลักหน่วยก็คือเลข 1 นะคะ ก็คูณไปแบบนี้เลยนะ คูณไปทีละตัวไล่จากหลักหน่วยไปทางซ้ายถัดไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ เริ่มคูณเลยค่ะ 1 คูณ 5 ได้เท่าไหร่คะนักเรียน ได้ 5 1 คูณ 5 ก็ได้ 5 คูณถัดไปทางซ้ายค่ะ 1 คูณ 1 ก็ได้ 1 นั่นเอง ดังนั้น 1 คูณ 155 ก็ได้ 155 ค่ะ เมื่อนักเรียนหาผลคูณในหลักหน่วยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนก็ต้องหาผลคูณของหลักสิบค่ะ ซึ่งในหลักสิบนั้นคือตัวเลข 3 นั่นเองนะคะ 3 ก็ต้องไปคูณกับ 155 แต่ 3 ในที่นี้คือ 30 นะคะ ดังนั้นก่อนที่เราจะเริ่มคูณเราต้องใส่ 0 ก่อนนะคะ เพื่อให้รู้ว่า 3 นี้อยู่ในหลัก 10 นะ มี 0 1 ตัวใส่ 0 รอไว้ก่อนเลยนะคะ จากนั้นคูณเหมือนปกติเลยค่ะ ไล่จากหลักหน่วยก่อนนะคะ 3 คูณกับ 5 3 5 ได้เท่าไหร่คะ 3 คูณ 5 ได้ 15 นะคะ นักเรียนต้องคิดเลขให้เร็วๆแล้วนะ 3 คูณ 5 ได้ 15 ใส่ 5 แล้วทด 1 นะคะ ต่อไป 3 คูณ 5 ได้ 15 เหมือนเดิม 15 บวกที่ทด 1 เป็น 16 ใส่ 6 ทด 1 นะคะ ต่อไป 3 คูณ 1 ได้ 3 บวกที่ทด 1 เป็น 4 นะคะ เราก็ใส่ 4 ไว้เลยแบบนี้ เห็นไหมคะ เราได้คำตอบของการคูณในหลัก 10 แล้วนะคะ 30 คูณ 155 ได้ 4,650 นั่นเองค่ะ จากนั้นพอได้แบบนี้แล้วเราก็นำผลคูณของหลักหน่วยและหลักสิบมาบวกกันค่ะ พอบวกกันก็จะได้คำตอบออกมาเท่ากับ 4,805 นะคะ ในขั้นตอนการบวกนักเรียนสามารถทำกันได้แล้ว ดังนั้นในการทดเลขหรือการหาคำตอบให้นักเรียนคิดมาดีนะคะ จะได้ไม่ผิดพลาดนะ นักเรียนลองดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขั้นตอนแรกเราคูณหลักหน่วยก่อนใช่ไหมคะ หาผลคูณหลักหน่วยก่อน แล้วก็หาผลคูณในหลักสิบ จากนั้นเราก็นำผลคูณมาบวกกันมารวมกันนั่นเอง เราจึงได้คำตอบออกมาเป็น 4,805 นะคะ ดังนั้นเราจึงตอบได้เลยว่า ฉันมีเชอรี่ทั้งหมด 4,805 ผล ฉันมีเชอรี่ทั้งหมด 4,805 ผลนั่นเอง เวลาตอบนะคะ ให้ตอบเป็นตัวเลขไทยนะคะ อย่าลืมว่า teacher ย้ำเสมอเลย เวลาเราเขียนตอบแล้วต้องตอบเป็นเลขไทยเท่านั้นนะ โอเค ถ้านักเรียนทำได้แล้วไปดูตัวอย่างเพิ่มเติมกันเลยค่ะ ตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะ เป็นตัวอย่างที่1นะ teacher ก็นำโจทย์มาให้นักเรียนเป็นจำนวน 81 คูณด้วยจำนวน 449 นะคะ จะได้เท่ากับเท่าไหร่ วิธีการค่ะนักเรียนก็ตั้งเลยวิธีทำอย่างไร ขั้นตอนแรก teacher บอกว่ายังไงนะคะ ให้หาตัวตั้งคือตัวที่มีค่ามากใช่ไหมนำมาเป็นตัวตั้งในที่นี้คือจำนวนไหนมากกว่ากัน 449 นะคะ เป็นตัวตั้งคูณด้วย 81 นะคะ จากนั้นเราก็คูณเหมือนเดิมเลย เหมือนที่ teacher สอน เริ่มจากหลักหน่วยก่อนนะคะ หลักหน่วยในที่นี้คือเลข 1 นะคะ เราก็คูณเลย 1 คูณ 9 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 9 นะคะ 1 คูณ 4 1 คูณ 4 ได้เท่าไหร่ นักเรียนก็คูณไล่ไปแบบนี้1คูณ9ได้ 9 1คูณ4ได้ 4 1คูณ4ได้ 4 เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยนะ จากนั้นพอเราได้คำตอบแบบนี้เราก็ต้องไปหาหลัก 10 ต่อค่ะ ซึ่งในหลัก 10 นะคะ ในที่นี้ก็คือเลข 8 นั่นเองนะ เลข 8 นี้มีค่าเท่ากับ 80 เพราะอยู่ในหลัก 10 นะคะ ดังนั้นพอเราจะเริ่มคูณหลัก 10 อย่าลืมต้องใส่อะไรก่อนนะคะ ใส่ 0 รอไว้ก่อนเลยนะคะ จากนั้นก็คูณตามปกติเลยค่ะ 8 คูณ 9 ได้เท่าไหร่คะ การคูณนักเรียนต้องคิดให้ไวแล้วนะ นักเรียนต้องแม่นยำนะคะ ได้เท่าไหร่เอ่ย 8 คูณ 9 หรือ 9 คูณ 8 ก็ได้นะ การคูณมีสมบัติการสลับที่นะคะ 9 8 70 2 ใส่ 2 ทด 7 นะคะ ต่อไปคูณตัวต่อไปก็คือ 8 คูณ 4 นะคะ 8 4 ได้เท่าไหร่คะ32 32 บวก 7 ได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่คะนักเรียน 32 บวก 7 ได้ 39 นะคะ ใส่ 9 ทด 3 นะคะ และต่อไปก็คือ 8 ไปคูณกับ 4 นั่นเองนะคะ ตัวสุดท้าย 8 4 ได้เท่าไหร่เอ่ย เมื่อกี้คิดไปแล้ว 32 บวกกับ 3 ก็ได้เป็นเท่าไหร่ 32 บวกที่ทดไว้ 3 ได้เท่ากับ 35 นะคะ จากนั้นเราได้ทั้งหลักหน่วยแล้วก็หลัก 10 แล้ว เราหาผลคูณได้เรียบร้อยแล้ว เราก็ต้องนำมารวมกันนะคะ ก็จะได้เท่ากับ 36,369 นั่นเองค่ะ ซึ่งเห็นไหมคะ ในหลักหน่วยก็คือ 1 คูณกับ 449 นั่นเอง ส่วนในหลัก 10 ก็คือ 80 คูณด้วย 449 เราจึงนำมารวมกันได้คำตอบเป็น 3669 ดังนั้นเราก็เขียนตอบได้เลยค่ะ ตอบ 36,369 ตอบเป็นตัวเลขไทยนะคะ เรามาสรุปการคูณจำนวนที่มีตัวคูณ 2 หลักและ 3 หลักที่มีผลคูณไม่เกิน 6 หลักกันนะคะ teacher สรุปออกมาได้ดังนี้ค่ะ เราสามารถทำได้โดยใช้ 3 ขั้นตอนนะคะ ซึ่งขั้นตอนที่ 1 หาผลคูณระหว่างหลักหน่วยของตัวคูณกับตัวตั้งก่อนนะคะ ต่อไปขั้นตอนที่ 2 หาผลคูณระหว่างหลักสิบของตัวคูณกับตัวตั้ง ขั้นตอนที่ 3 นำผลคูณของหลักหน่วยและหลักสิบมารวมกัน ขั้นตอนง่ายๆทั้งหมด 3 ขั้นตอนนี้ก็จะสามารถทำให้นักเรียนหาคำตอบของการคูณจำนวนที่มีตัวคูณ 2 หลักและ 3 หลัก ที่มีผลคูณไม่เกิน 6 หลักได้แล้วค่ะ นักเรียนต้องกลับไปทบทวนนะคะ ถ้านักเรียนดู teacher สอนอย่างเดียว นักเรียนอาจจะเหมือนว่าเข้าใจแต่จริงๆแล้วเราเข้าใจหรือเปล่า teacher ก็ไม่สามารถตอบได้ถ้านักเรียนไม่ทบทวนนะคะ ดังนั้นเราต้องมีการบ้านค่ะ และไปดูกันว่าการบ้านที่ teacher ให้วันนี้คืออะไรค่ะ สำหรับการบ้านวันนี้ที่ teacher ให้นักเรียนทำนะคะ ให้ทำกิจกรรมที่ 4 หาผลคูณเลขโดด หน้าที่ 109 ในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ ให้นักเรียนทำเสร็จแล้วส่งงานลงในอัลบั้มวิชาคณิตศาสตร์ของห้องตัวเองนะคะ และอย่าลืมใส่ชื่อจริง นามสกุลชั้นเลขที่ก่อนส่ง teacher ด้วยทุกครั้งเลยนะคะสำหรับวันนี้ teacher ขอจบการเรียนเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย และนี่คือการบ้านที่ teacher ให้นักเรียนทำนะคะ หน้า 109 นักเรียนทำให้เสร็จให้เรียบร้อย เขียนตัวเลขให้อ่านออกนะคะ ถ้าอ่านไม่ออก teacher จะไม่สามารถตรวจได้ แล้ว teacher ก็จะไม่ทราบว่านักเรียนเรียนเข้าใจหรือไม่นะคะ เขียนให้เรียบร้อยนะ แล้วก็ขอให้นักเรียนตั้งใจทำและสู้ๆนะคะ